คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการทำทัวร์ของเราพามาทัวร์กันที่วัดท่าไม้ค่ะ เส้นทางมาวัดนั้นเดินทางจากอำเภอกระทุ่มแบนให้ขับตรงมาทางถนนเศรษฐกิจ1ค่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวิรุณหรือถนนเศรษฐกิจ8ขับมาเรื่อยๆข้ามแม่น้ำท่าจีนจะเห็นป้ายบอกทางมาวัดเป็นระยะระยะเลยนะคะ วัดท่าไม้แห่งนี้แรกเริ่มเดิมทีเป็นสำนักสงฆ์โพธิธรรมรังสีค่ะ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 ได้ยกฐานะของสำนักโพธิธรรมรังสีขึ้น เป็นวัดท่าไม้ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ บรรยากาศโดยรอบของวัดท่าไม้นั้นร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะทัวร์กันให้รอบวัดกันไปเลย จะไปทัวร์จุดไหนกันบ้าง ยังไงต้องติดตามนะคะ
เอาเล็กหมูต้มยำเผ็ดเผ็ด
สองครับ
ใหญ่เย็นตาโฟ
โอ้โห อ๋อเปล่าครับพี่คนนี้กินสองครับไม่ได้เอาสองชาม <laughs> เอาเห็นไหมเย็นตาโฟพี่อ้อมชอบกินเย็นตาโฟนี่
เออ
เอาเลย
คุณผู้ชมคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวลงเรือแห่งนี้ตั้งอยู่หน้าวัดริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลงเรือที่ว่านี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่ขายบนเรือที่จอดเทียบฝั่งท่าน้ำอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่ารสชาติแซ่บถึงใจเลยทีเดียวค่ะ บริเวณรอบๆมีที่นั่งเป็นโต๊ะซึ่งอยู่ที่โป๊ะค่ะ และมีศาลาริมน้ำที่เหมาะสำหรับผู้ที่เมาเรือ นอกจากนั้นก็ยังมีของทานมากมาย ทั้งหมูสะเต๊ะและของหวานชื่นใจ อย่างน้ำแข็งใส ให้สำหรับผู้ที่มาไหว้พระที่วัดท่าไม้ ไว้หาของทานง่ายๆ ใกล้วัดได้ทานกันค่ะ
เอ๊ะเห็นพี่เขาสั่งหมูเต๊ะ
มีด้วยเหรอ
มีหมูเต๊ะด้วยเหรอฮะ
หมูเต๊ะมีค่ะ
เอาชุดหนึ่งฮะ
หมูเต๊ะให้ชุดหนึ่งค่ะเจนก
โห น้ำลายสอ ใช่กลัวอ้วนนะดิ
พร้อม นี่ของใคร
ของพี่อ้อมครับ
ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอตะเกียบเลยครับ
ตะเกียบอยู่ไหนอะฮะ นี่ปะ
ด้านเนี้ย
นี่ใหญ่โฟ
ที่อาจหารสั่งเพราะนึกว่าชามเล็ก
เจอเตี๋ยวต้มยำไปไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่
เออดิ
ร้านนี้นี่ถ้าเกิดเข้ามาก็อยู่สุดวัดเลย
อืม
ติดกับแม่น้ำ
ใช่
ท่าจีนนะครับบรรยากาศดีวันนี้มาฝนตกด้วยอากาศเลยเย็น ผมเชื่อว่าร้านนี้เนี่ยต้องผ่านมือ พี่อ้ำพัชราภามาแล้วแน่ๆขอบคุณครับ
ไม่แน่ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยผมเห็นตรงนั้นน้ำส้มหรือชาดำเย็นนะฮะ ในตู้เย็นนั่นนะครับ น้ำส้มคั้นนะฮะ ขอน้ำส้มคั้นได้ไหมครับ น้ำส้ม
ไม่ได้จ้ะอันนี้ของคนในร้าน
ห้ามค่ะ ใครชอบเล็กยำเรียนเชิญฮะที่วัดท่าไม้ ได้ครับ ไหว้พระเสร็จแล้วมาเจออย่างนี้นะโอ้โหแหลม
เราไหว้คุณผู้ฟังยัง
คุณผู้ชมฮะ ยังครับเราไม่ไหว้คุณผู้ชมเลยฮะ <laughs> คุณผู้ชมเลยครับ ตลอด พอเห็นของกินนะก็อร่อยๆอย่างนี้นะ
อร่อยไหมพี่อาร์ตว่าไม่ได้นะอยู่ในวัดไม่นึกไง
ใช่ว่าจะมีแบบก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
เมื่อกี้พี่อาร์ตสังเกตว่าตอนเดินมามีอะไรมั่งให้เราเห็น
เหมือนมี สถานที่เช่าพระนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
หน้าวัดเนี่ย เหมือนเขากำลังสร้างกันอยู่เลยนะ
ครับผม
ก็จะมีเศรษฐีใจบุญมาสร้างกันเต็มเลยเพราะว่าคนที่มาสร้างอ่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็เรียกว่าเศรษฐีนะคนที่รู้จักให้คนอื่นทำบุญแบ่งให้คนอื่นนะ เศรษฐีหมดอ่ะ ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็
อุ้ย
ศิลปินดารามากันเยอะเห็นรูปนี่มีพี่อ้ำณเดชน์
อืม
ยาย่า
อืม ต่อคุณเอ๋
พี่บอกพี่เอ๋แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีรูปเราละ
ไม่ละมั้ง เราไม่ถึงที่เขาจะเอาไปติดรูปละมั้ง
<laughs> พี่อ้อมมันต้องติด
เราไปไม่ถึงขั้นนั้นละมั้ง เป็นงานที่นักแสดงช่อง3จะได้เจอกับนักแสดงช่อง7ใช่ป่ะ
ใช่ไม่มี
วัดเป็นศูนย์รวมของการไม่จำกัดค่าย
ใช่เดี๋ยวทานเสร็จวันนี้พาเข้าไป เจอกับวัดท่าไม้นะครับ ผมสงสัยมานานละ
ทำไม
ที่เขาแปะกันหลังรถเยอะๆเนี่ยวัดท่าไม้วัดท่าไม้
ที่ อาทิตย์ที่แล้วที่อาร์ตบอกใช่ไหม
ใช่ฮะ อยากรู้ว่า มีอะไรดี
ต้องมีนะ
เนาะ
ต้องมี
เรือข้างๆครับพี่อ้อมจะมี
ครับ
เรือเล็กๆลำหนึ่ง
อ่าฮะ
เขามาขายก๋วยจั๊บ
หัวเหรอ
ใช่
อืม
ก๋วยจั๊บป้าแดง
เหรอ
ฮะ
กินไม่ไหวแล้ววะดิ
ขึ้นชื่อมาก
เหรอ
ป้าขี่มาเขาขึ้นชื่อไว้ข้างบน
อืมอย่าเอาชื่อลงนะ
ใหญ่ ฮะฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะหมายถึงมีชื่อเสียงใช่ไหม
ใช่ฮะเผื่อใครไม่ถนัดก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างนี้เนาะก็
อืมก๋วยเตี๋ยวต้มยำจากเย็นตาโฟก็มีก๋วยจั๊บให้เลือก
ครับผม
ก็คือพวกสารพัดเส้นทั้งหลายอยู่ตรงนี้หมดแต่ที่อ้อมเห็นอ้อมอยากกินในนั่นน่ะ เอเขาเรียกขนมน้ำแข็ง
น้ำแข็งใสอะฮะ
เออน้ำแข็งใสได้ปะ
พี่อ้อมกินอะไรผมสั่งให้
น้ำแข็งใสน้ำแดง
กินเข้าไปแล้วประกันว่าเบาแน่ๆ เบาหวานแล้วครับ ไม่ใช่น้ำหนักเบาครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟพี่อ้อมหน่อย นี่อ่ะน้ำแข็งใสก่อน ใช่แล้วพี่อ้อมไม่จะไม่ใส่นมเหรอ
อืม
นมข้นก็ไม่เอาอะครับ
ไม่เอา
อ้าวข้างล่างข้างล่างพี่อ้อม
กินน้ำแข็งน้ำแดงเฉย
ฮะ แล้วขนมปังที่นี่ดีมากคือ
ๆน้ำปังให้ปลาเหรอ
ครึ่งหนึ่งของปลาครึ่งหนึ่งของเราฮะแยกมาให้
เออก็ดีรู้จักแบ่งกัน
ฮะ นี่
มีอะไรกินอีกอ่ะตรงนี้
นี่เลยฮะน้ำแข็ง
เฮ้ยมันออกจากปากว่ะ
เย็นเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วผมคืนตัวคุณผู้ชม จะเป็นเงาะคืนตัวตอนนี้ คือเป็นคนผมหยิกไงแล้วเวลาฝนตกแล้วก็ซูมอีกพูดแล้วก็ซูม หา
รวบไหม
อะไรมัดไว้ดีกว่าไหมฮะพี่อ้อม
รวบไหม
รวบเนาะ เรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวของหวานแล้วเดี๋ยวไหว้พระวันนี้ชุดใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัด
เนี่ยวัดท่าไม้
ท่าไม้
ซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่าอย่างที่พี่อาร์ตพูดเมื่อกี้แหละว่าเราเห็นดาราเยอะ
ฮะ
ดารามาเยอะเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรมาหามาเจอแถวนี้อาจจะได้เจอดาราก็ได้เราก็เหมือนพูดเล่นนะแต่อาจจะได้เจอจริงๆก็ได้ แต่ว่า วัดท่าไม้ที่เขาขึ้นชื่อเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ คนมา ดูดวงหรือมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็
ครับ
หรือมีศรัทธาในหลายๆเรื่องแต่วันนี้เราจะให้ดูว่าความสวยงาม ความเรียกว่าอีกด้านหนึ่งที่ วัดท่าไม้มีอยู่แล้วอ่ะแต่คนอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะ
ที่ ครับ
เท่าที่แบบโอ๊ยมาทำนี่มาดูนี่มาอะไรอย่างเงี้ย มามุมนี้ไปเลย
ได้ฮะ
มาคุยกับหลวงพี่กันไป นะคะ
ดีกว่าไหมพี่อ้อม
ได้หมดอ่ะ เหมือนถุงแกง
ดีกว่าเป็น เงาะเดี๋ยวมันเป็นเงาะไง
ไม่หือนะ มาให้อีกถ้วย
โอ้โหกินเบาแล้วครับพี่